เรากำลังสร้างชีวิตของตัวเองอยู่ทุกขณะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือ The Secret นะคะ เรื่องของ อับราฮัมฮิกนะคะที่เขาได้พูดไว้ผู้นำนักจิตวิญญาณหลายๆท่านนะคะ ก็บอกไว้ว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อสร้างนะคะ แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันที่เราเจออยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เพราะเรากำลังสร้างอยู่ทุกขณะจากความคิดค่ะ ความคิดเนี่ยมันจะมีพลังดึงดูดนะคะ มันเป็นคลื่นนะคะ ทุกๆอย่างมันคือพลังงานนะคะ แล้วก็มันถูก เขาเรียกว่าอะไร มันถูกพิสูจน์มาด้วยวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ เช่นความคิดของเราเนี่ยเมื่อเราคิดถึงสิ่งใดให้ความสนใจสิ่งใดนะคะ เราก็กำลังก่อร่างสร้างตัวนะคะ ไปดึงดูดนะคะ ไปแมทนะคะ กับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คล้ายๆกันอยู่ในคลื่นที่เราส่งออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมาอธิบายในคลิปนี้คือมันจะมีอยู่3 step ที่เราไปสร้างสิ่งที่เราปรารถนาหรือไม่ปรารถนาขึ้นมานะคะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้นะคะ เราสามารถโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการและปรารถนาได้นั่นก็คือ1ข้อแรกคือ ask ค่ะ ก็คือบอกออกไปนะคะว่า เราต้องการอะไรนะคะ อย่างคลิปที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่างานเดียวของเราก็คือความชัดเจนใช่ไหม วันนี้ให้เราบอกออกไป ยกตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์ เราอยากได้คนแบบไหน เราอยากได้การกระทำยังไงนะคะ คนที่รักเดียวใจเดียวหรืออะไรก็ตาม ก็ต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราต้องการคนแบบไหน ไม่ใช่ว่าคนยังไงก็ได้เข้ามานะคะ แล้วเราก็จะภาพไม่ชัดอะแล้วมันก็จะดึงดูดมั่วๆเข้ามาใช่ไหมคะ ข้อแรกบอกออกไปความชัดเจนนะคะ ข้อที่2นะคะจักรวาลตอบรับค่ะนะคะจักรวาลขานตอบนะคะ เราเนี่ยมีหน้าที่คืออะไรข้อที่3คือ allow ค่ะ คืออนุญาตมันนะคะ แต่คนส่วนมากที่จะเขาเรียกว่าอะไรติดนะคะ แล้วก็ดึงดูดไม่ได้ก็คือเราไม่เข้าใจขั้นตอนของการอนุญาตนะคะ อนุญาตคือปล่อยให้ตัวเองนะคะ ได้รับสิ่งนั้นคือเราคู่ควรนะคะ กับสิ่งที่เราต้องการนะคะ แต่ในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราบอกความชัดเจนใช่ไหมคะ เราจะอยู่ในฝั่งในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สมมุติว่าเราบอกว่าเราต้องการรักที่ดีนะคะ เราต้องการคนที่จริงใจกับเรา แต่ทำยังไงได้ล่ะตอนนี้มันอกหักอยู่นะคะ มีแต่คนมาหลอกลวงใช่ไหมเราก็จะมองในมุมของความขาดแคลนอยู่นะคะ ทริคนะคะที่จะทำให้เราสามารถอนุญาตนะคะได้ง่ายๆนะคะ ก็คือให้มองหาหลักฐานค่ะว่าไอ้โลกใบเนี้ย คนที่เหมือนเราเนี่ย แล้วเจอสถานการณ์แบบเดียวกับเรา นะคะสมมติเรื่องการงานเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ว่าสามารถประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย เรื่องความรักนะคะ เคยเจอเรื่องราวซ้ำๆนะคะ ย้ำๆเกี่ยวกับการอกหักการ กระทำอะไรที่มันรุนแรงนะคะ แต่เขายังสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตรักได้เนี่ย ลองดูซิว่ามันมีใครที่คล้ายกับเรา ซึ่งมันมีเยอะมากค่ะทุกคนนะคะ ในหนังสือในอะไรอย่างเงี้ยใน YouTube ใน Google มีหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น พอเราเห็นว่าโอ้คนแบบนี้ก็เหมือนกันกับเรา ก็ยังสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ กลับมารักตัวเองคนอื่นรักเราให้คุณค่ากับเราได้นะคะเราเองก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะเมื่อมีหนึ่งคนทำได้เราก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้3ขั้นตอนนะคะบอกออกไปความชัดเจนข้อที่2จักรวาลอนุญาตค่ะไม่มีสิ่งใดที่จักรวาลคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่นะคะมีแต่ความคิดที่จำกัดของเราว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับเราเป็นไปไม่ได้สำหรับคนอื่นเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความคิดของเราแต่จากกฎของจักรวาลนะคะกฎแรงดูดไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจงอนุญาตค่ะนะคะให้ตัวเองได้รับในสิ่งที่ต้องการนะคะเพราะเราทุกคนคู่ควรนะคะแต่วันนี้จะเอาตัวเองให้ไปรู้สึกนะคะให้ไปสนใจในสิ่งที่เราต้องการได้ยังไงก็หาหลักฐานเท่านั้นค่ะ